สิใส่บาตรก่อนบัดนี้ เตรียมของเรียบร้อยแล้ว เตรียมของเรียบร้อยใส่บาตร 6 โมงออกตลาด ซื้อของมาขายคือเก่า แม่ใหญ่นี่คนเก่าคนเดิม ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่เข้ามา ถามว่ามันต่างกันหม่องใด บ่ต่างกันดอกพี่น้อง ก็ทำมาหากินคือเก่า ปีใหม่ปีเก่า ทำมาหากินคือเก่า ต่างกันหม่องอายุ <laughs> อายุเพิ่มขึ้น บ่อยากสาธยายเลยอายุ แต่ก็สู้ได้อยู่ เฮ็ดกินไป ขายของก๊อกๆ แก๊กๆ อยู่นำบ้าน พอได้อยากได้กิน สิล็อกบ้านก่อน ใส่บาตรแล้วก็สิไปตลาดเลย ไป ผู้ใดสิไปใส่บาตรนำข่อยก็มาเด้อ ข่อยสิไปใส่บาตรแล้วเด้บัดนี้ โมทนาสาธุนำข่อยเด้อ ได้บุญหลายๆ ยกมือสาธุนำกันก็ได้บุญแล้ว ผู้ลางคนว่า เอ้า ซั้นข่อยบ่ใส่ดอก ข่อยสิคอยยกมือสาธุนำผู้นั้นผู้นี้ก็ได้ ก็ได้อยู่ แต่คันเฮาได้เต็มๆ ก็คือเฮาใส่เอง เฮ็ดเอง ใส่เอง นี่ได้เต็ม อันนั้นก็คือได้ส่วนหนึ่งคือกัน สาธุ เฮายังมีน้ำใจยกมือสาธุ โมทนาสาธุ พี่น้อง เฮ็ดไป สาธุไป คือเฮามีน้ำใจเนาะพี่น้อง เพิ่นใส่บาตรใส่พกก็อย่าไปว่าเพิ่น เฮ้ย ใส่จั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่ได้ว่า ผู้ใด เอ้ย ผู้นั้นคือบ่ใส่ ผู้นี้บ่ใส่ ก็บ่ว่า เรื่องของหมู่เจ้า แต่ว่าข่อยเฮ็ดไป เฮ็ดกินไป อวยพรให้ลูกให้หลานพร้อมเด้ ตื่นขึ้นมานะ ให้หมู่เจ้ามีสุขภาพอนามัยแข็งแรง ก็ให้เบิดเคราะห์เบิดกรรมเบิดโศก เบิดทุกข์เบิดยาก ทีนี้ปีใหม่เข้ามาแล้วก็ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ให้หมู่เจ้ามีความสุขความเจริญ ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา อวยพรให้ลูกให้หลานเด้ ข่อยนะ ข่อยตื่นขึ้นมา ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา ให้หมู่เจ้ามีสุขภาพอนามัยแข็งแรง หมู่เจ้าไปทางใดมาทางใด ให้หมู่เจ้าไปของมางาม ให้หมู่เจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง แนวใดบ่ดีโยไปไกลๆ ปัดไปไกลๆ อย่ามาก้ำมาก่ายชีวิตในครอบครัวบ้านลูกหลานผู้ข้า ให้หมู่เจ้ามีเงินมีคำไหลมาเทมา กินบ่บกจกบ่ลง พุ้นแหล้วอวยพรให้ กูมึงคำหนึ่งข่อยบ่ได้ว่าเด้ กับลูกกับหลาน มีแต่ฉันและเธอ <laughs> เอิ้นลูกกะพี่น้ำขิง พี่เมย์ ข่อยเอิ้นลูกเอิ้นหลาน คันเอิ้นหาแม่เขากะ แม่หนูไปไหน แม่แมวไปไหน ข่อยสิเว้าใส่คำนี้ แม่มึงไปไส จั่งนั้นจั่งซี้ บ่ค่อยได้ยินออกจากปากข้อย ข้อยสิใช้คำดีๆ เนาะพี่น้อง ใช้คำดีๆ ผู้บางคนอาจสิบ่เคยเว้า ผู้บางคนนี่ ขอโทษเด้อจ้ะ เหี้ย <laughs> ตามที่ข้อยได้ยินเด้นี่ ควาย พุ้นน่ะ เว้ากัน ผัวเมียนี่ เห็นกูมึงว่าซั่นว่า ข้อยบอกลูกเลย อย่าใช้คำนี้ ผัวเมียนี่ กูมึงอย่าได้ว่า มีแต่ข้อยและเจ้า ให้เว้าคำนี้ อย่าเว้าคำหยาบ ลูกข้อย ข้อยได้ยินมันเว้า ตะคอกตะคังใส่กัน ข้อยกะ ข้อยกึ่งตาใส่เลยเด้ มันก็ย้านอยู่เด้ แม่เด้นี่ คันแม่เว้าก็ให้ฟัง เนาะพี่น้อง มันบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห่าง ไปใส่บาตรก่อน เว้าแล้วมันยาวมันเหยิด ความเว้าแล้วมันยาวอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> มันบ่ได้ซื้อบ่ได้ขาย แต่ว่าอย่าไปเว้าผิดไผเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า